เขาตังกวน ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา บนยอดเขาแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของโบราณสถานมากมายที่สำคัญ และเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา ในการเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาตังกวนนั้น ต้องขึ้นลิฟต์โดยสาร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 นาที ซึ่งสะดวกสบายมากสำหรับเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้พิการ บนยอดเขาตังกวน เป็นเนินเขาสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,000 ฟุต ซึ่งด้านบนเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของเมืองสงขลาที่สวยงาม และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดสงขลา ประภาคาร เป็นที่สำคัญอย่างหนึ่งของเขาตังกวน สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เจดีย์พระธาตุ พระเจดีย์หลวง เป็นอีกหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญของเขาตังกวน พระเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงระฆัง สันนิษฐานว่าเป็นพระเจดีย์โบราณที่มีมานาน แต่ไม่ปรากฏหลักฐานความเป็นมาชัดเจน จนต่อมาในปีพุทธศักราช 2402 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เสด็จพระราชดำเนินประพาสเมืองสงขลา หลังจากนั้นในพุทธศักราช 2409 จึงโปรดเกล้าพระราชทานเงินหลวง 37 ชั่ง ให้เจ้าพระยาวิเชียรคีรี ทำการบูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ให้สูงใหญ่กว่าเก่า การสักการะบูชาพระเจดีย์หลวง จะมีลำดับให้ประชาชนทราบโดยติดหมายเลขไว้ที่เก๋งทั้งสี่ทิศของพระเจดีย์หลวง ลานชมวิวหน้าพระเจดีย์หลวง ด้านหนึ่งของพระเจดีย์หลวง จะสร้างเป็นลานกว้างยื่นออกไปยาวมาก นอกจากนั้น ลานชมวิวแห่งนี้ยังมีหลวงปู่ทวด อยู่กลางลาน บนฐานที่ยกสูงขึ้นไป ศาลาวิหารแดง ประวัติการก่อสร้างศาลาพระวิหารแดง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างพลับพลาประทับนี้ แต่ยังคงสร้างค้างอยู่ พอกราบไหว้สักการะบูชาพระเสร็จแล้ว ก็สามารถลงมาให้อาหารลิง อาหารนกพิราบ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาตังกวน ก่อนกลับบ้านได้อีกด้วยค่ะ